สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เมื่อ2 วันนี้ คณะคตส.ซึ่งตั้งโดยคณะปฏิวัติ ตั้งประกอบด้วยบุคคลซึ่ง ไม่ชอบผมทักษิณ และบางคนก็ มีการ ขัดแย้งกันมาโดยตลอดทางการเมือง ตั้งแต่ผมยังทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ได้มีความเห็น มีคำสั่ง ให้อายัดทรัพย์สินของผมและครอบครัว ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ทำมาหากินมา ด้วยความยากลำบาก กว่า 20 ปี ปรากฏชัดครับว่า ทรัพย์สินเหล่านั้นเกิดจากการขาย กิจการของครอบครัว ข้อหนึ่งที่เขากล่าวอ้าง เขาบอกว่า หุ้นที่ มีมูลค่าสูงขึ้นของชินคอร์ป เป็นเพราะว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรี ความจริงมันถูก แต่เพียงครึ่งเดียวครับ เพราะข้อที่จริงแล้วหุ้นทั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้นหมด ขึ้นนั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนประเทศไทย มีนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติเข้าลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มูลค่าทางการตลาดของตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาจาก 1.5 ล้านล้านขึ้นมาถึง 5 ล้านล้าน บริษัทต่างๆขึ้นมาแทบทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทกลุ่มที่ ท่านพลเอกเปรมเป็นที่ปรึกษา ธนาคารกรุงเทพกลุ่ม CP กลุ่มคุณเจริญ หรือรัฐวิสาหกิจของไทย หรือกลุ่มที่ให้การสนับสนุนพันธมิตร หุ้นขึ้นหมดครับ ไม่เลือกครับ เพราะว่าเศรษฐกิจดีตลาดหลักทรัพย์ดีขึ้นจากดัชนีขึ้นจาก200กว่าจุดขึ้นมาเป็น700กว่าจุด หุ้นกลุ่มจีนที่ขึ้นก็ขึ้นในอัตราเฉลี่ยกับทั้งตลาดขึ้น ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่เขาบอกว่านี่ผมร่ำรวยผิดปกติ ถ้าอย่างนี้ต้องอายัดทรัพย์ของเจ้าของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทั้งตลาดไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่า เงินผมที่ขายหุ้น 70,000 กว่าล้าน เหลือ 50,000 กว่าล้าน มีการยักย้ายถ่ายเท เอาอะไรมาพูดครับคำว่ายักย้ายถ่ายเท หมายถึงว่า เอาไปใส่ชื่อคนนั้นคนนี้ แต่นี่เป็นการที่ครอบครัวเก็บเงินสดได้มาเยอะ ก็ต้องเอาไปลงทุน ไม่มีใครสำหรับการลงทุนที่จะเขาเรียกว่าเอาไข่ ไปไว้ในตะกร้าเดียวกันถ้ามีอะไรแตกขึ้น ก็หมดไม่เหลือมีอะไรทำให้ไข่แตก เขาก็เอาไปแบ่งไปลงทุนที่ดินบ้างลงทุนหุ้นบ้างลงทุนบริษัทต่างๆบ้าง ในประเทศบ้างต่างประเทศบ้าง อันนี้คือการลงทุนธรรมดา ซึ่งตรวจสอบได้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตรวจสอบได้ ทุกอย่างทำถูกต้องตามกฎหมายหมด แต่ปรากฏว่าทึกทักเลยครับบอกว่ารวยร่ำรวยผิดปกติ พอหุ้นขึ้น เอาเงินไปลงทุนก็บอกยักย้ายถ่ายเท นี่คือสิ่งที่เป็นการทั้งหมิ่นประมาท และเป็นการพิจารณาที่ขาดทั้งจริยธรรมและคุณธรรมและหลักนิติธรรม พี่น้องครับผมถูกกลั่นแกล้งมาทางการเมืองมาโดยตลอดทั้งครอบครัวไม่เคยคิดว่า ครั้งหนึ่งที่เราทุ่มเททำมากินกันมาทั้งชีวิต บางครั้งผมก็ลำบากตอนช่วงผมไม่มีเงินผมลำบากผมผัดหนี้ ผมเช็คเด้ง ต้องขึ้นศาล ต้องแลกเช็ค เสีย5% ต่อเดือน3% บาทสลึงต่อเดือนเพื่อดำรงให้ธุรกิจอยู่รอดจนตั้งตัวขึ้นมา ถ้าผมไม่รอดผมติดคุกเพราะไม่มีตังค์จ่าย ก็คงไม่มีใครรู้จักผม แต่ผมรอดผมมาถึงวันนี้ เมื่อผมได้มีความมีฐานะดีแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าผมควรจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ผมเคยเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ ผม ปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมเมื่อเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลก็เป็นทุนจากภาษีอากรประชาชน ผมสำนึกถึงบุญคุณเหล่านี้ผมถึงได้อาสามาทำงานการเมือง เมื่อผมมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีผมทุ่มเทอย่าง สุดชีวิต เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อชาติ เพื่อเรียกร้องให้ความ น่าเชื่อถือของประเทศกลับคืนมาหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐบาลผมสามารถใช้หนี้ IMF ได้ก่อนล่วงหน้าถึง2 ปี เป็นที่ยกย่องไปทั่วโลก เมื่อมีเหตุการณ์พิบัติภัยสึนามิ พวกเราก็ทุ่มเทกันจนเป็นที่ยอมรับทั่วโลกว่าประเทศไทยได้จัดการเรื่องนี้ดีที่สุด สำหรับประเทศทั้งหลายที่เกิดขึ้น มีซาร์ มีหวัดนกเราก็ช่วยกันดูแลทุ่มเทเต็มที่ พี่น้องประชาชนมีปัญหายาเสพติดเราก็ช่วยกันปราบปรามภาคใต้เราก็พยายามทำถึงขนาดนั้นก็มีคนมาคัดค้านโน่นคัดค้านนี่จนในที่สุดวันนี้ยิ่งแย่กว่าเดิม จนในที่สุดวันนี้การแบ่งแยกดินแดนเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ยอมพูดความจริงกัน พี่น้องครับ ผมถูกกลั่นแกล้งโดยการทางการเมืองมาตั้งแต่ผมยังเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าเป็นการเข้ามาแทรกแซงในระบบราชการ ที่ผมสั่งงานและสั่งการไม่ได้ แทรกแซงระบบกระบวนการยุติธรรม และวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏชัดครับเขาตั้งธงไว้ครับ หนึ่งให้ผมพ้นจากนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่พ้นดีๆ ก็ต้องถูกลอบฆ่า ในที่สุดก็จับได้หลักฐานเรียบร้อยตำรวจสั่งฟ้อง นะครับอัยการศาลทหารรับฟ้อง แต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่ เสร็จแล้วพอผมไม่ตาย ผมเดินทางมาราชการต่างประเทศมาทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง ก็แอบปฏิวัติลับหลัง เมื่อปฏิวัติเสร็จก็วางแผนผมได้ข่าวมาตลอดครับ ว่า จะดำเนินตั้งข้อหาผม ทั้งครอบครัว แล้วก็จะหาเรื่องให้ได้เพื่อจะเอาผมติดคุก จะหาเรื่องให้ได้เพื่อจะอายัดทรัพย์ผม แล้วก็จะยุบพรรคไทยรักไทย จะห้ามเล่นการเมือง ผมก็ประกาศวางมือแล้วทางการเมือง แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับว่าการอายัดทรัพย์นี้ ก็เพื่อต้องการส่งสัญญาณให้รู้ว่า ผมไม่มีตังค์แล้วนะ นักการเมืองทั้งหลายอย่าไปรวมกันอยู่ในฝั่งไทยรักไทยเลย มาฝั่งนี้เถอะ เพราะขณะนี้ กำลังจะกำหนดว่าใครจะเป็นรัฐบาลเข้าต่อไปนี่แหละครับคือประชาธิปไตย คืนอำนาจให้ประชาชนนะครับ อย่าบังคับประชาชน ให้ประชาชนเขาตัดสินใจเขาจะเลือกใครไม่เป็นไรเลย เพราะประเทศของเขาครับ ไม่ใช่ประเทศของพวกท่านประเทศของคนทุกคนคนไทยทุกคน ที่จะรวมกันเลือกว่าจะเลือกใครมาทำหน้าที่ให้เขา ถ้าทำหน้าที่ได้ดีเขาก็เลือกต่อทำหน้าที่ไม่ดีเขาก็ไม่เลือกกระบวนการประชาธิปไตยเป็นอย่างนี้ เราเผด็จการพอกันหรือยัง เรากำลังนำประเทศถอยหลังไปอีกหลายสิบปี เพราะเรากำลังทำอะไรที่มันไร้หลักนิติธรรม หรือเรียกว่า rule of law ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกเขาเชื่อถือ ถ้าไม่เชื่อถือแล้วเนี่ยหมดกันครับประเทศไทย การลงทุนจากต่างชาติหมด ถามว่าเม็ดเงินเราพอเพียงไหม ที่จะ พัฒนาประเทศที่จะแก้ปัญหาความยากจนให้กับคนไทย วันนี้ลูกหลานไม่ได้เรียนหนังสือ หวยบนดินก็บอกว่าไม่ถูกต้องเอาไปลงใต้ดินเพื่อคืนให้กับพันธมิตรทั้งหลาย รัฐบาลเคยกำไรปีละหมื่นล้านครับ เพื่อนำเงินเหล่านี้มาให้แก่เด็กยากจนได้มีโอกาสเรียนหนังสือ แต่วันนี้ หมื่นล้านนี้กลับไปอยู่ในมือเจ้ามือหวยใต้ดินหมดแล้ว ถามว่าอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ และสิ่งที่ผมทำนี้อะไรก็ไม่ถูกสักอย่างนะ ฉากต่อไปของการกลั่นแกล้งเขาก็คือ จะให้ผม ถูกเข้าคุก และเรื่องทุกเรื่องหาเรื่องเท่านั้นครับ คนที่ไปให้การ ก็พยายามถามนำและบังคับให้เขาตอบเพื่อซัดทอดผมให้ได้ เขาไม่ซัดทอดก็โยงมาจนถามให้ซัดทอดให้ได้ผมเจอหลายคนที่ถูกไปสอบ เขาก็มาบอกผมว่า พยายามเหลือเกิน การทำงานนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงผู้กำหนดนโยบายไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติในการจัดซื้อจัดจ้าง แต่ก็ปรากฏว่า ความผิดต้องเป็น ผมไม่ได้ เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีความยุติธรรมที่สุด พี่น้องครับ ผมจะต่อสู้ เพื่อจะเรียกศักดิ์ศรีเกียรติภูมิคืน แต่แค่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ เรื่องสำคัญกว่านั้นก็คือว่า เพื่อจะเรียกความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและระบบกฎหมาย Thai คืน ถ้าไม่เช่นนั้นประเทศ Thai จะไม่ได้รับความเชื่อถือเลย และประเทศเราจะล่มจมเสียหายในที่สุด เราจะนำประเทศถอยหลังไปอีกเป็นสิบสิบปี เพียงเพื่อสะใจ เพื่อให้คนคนหนึ่ง หรือคนกลุ่มหนึ่ง สะใจที่จะชำระแค้นผม ผมคนเดียวจะจัดการผมคนเดียว โดยเอาประเทศทั้งประเทศเป็นเดิมพันอย่างนั้นหรือครับ ความน่าเชื่อถือประเทศเป็นเดิมพันหรือครับ ความไม่มีประชาธิปไตยของประเทศเป็นเดิมพันอย่างนั้นหรือครับ ประเทศ Thai เป็นที่ยอมรับมานานแต่วันนี้เรากำลัง ท่านทั้งหลายกำลังทำประเทศถอยหลัง มาก สิ่งที่ท่านเคยว่าผม วันนี้ สิ่งที่ท่านว่าผมไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ท่านทำยิ่งกว่าที่ว่า เรื่องภาคใต้ก็แย่ลง เรื่องคอร์รัปชันก็เต็มไปหมด รัฐวิสาหกิจทั้งอันเขาร้องครับทุกรัฐทุกรัฐเศรษฐกิจร้อง ผู้รับเหมาเขามาโวยวายหมดแล้วครับไปรีดไปไถกัน แม้กระทั่งรายการโทรทัศน์ก็ยังโดน ปิดกั้นสื่อแล้วครับวันนี้ท่านไม่เรียกปิดกั้นเขาเรียกอะไร บังคับ ว่างๆจอขาว โทรทัศน์จอขาว หยุดออกอากาศดื้อๆ ผมโทรศัพท์เข้าไปในรายการหนึ่ง ความจริงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจโทรเพราะเขาต่อสายเข้ามาว่าขอพูดหน่อยผมเห็นว่าเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจไปเราก็เลยพูดสายด้วยปิดสถานีวิทยุเขา อย่างนี้เขาเรียกปิดกั้นหรือเรียกอะไร เรื่องสมานฉันท์ แทนที่จะมีการสมานฉันท์ ก็กลับ ตอกลิ่มความแตกแยกมากขึ้น เพียงต้องการขจัดผม ผมประกาศแล้วครับ ว่าผมเลิกเล่นการเมือง จะทำอะไรกับผมภายใต้ระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมถูกต้องภายใต้หลักที่เรียกว่า rule of law เอาเลยครับไม่ว่ากัน ผมพร้อมพิสูจน์ทุกรูปแบบ แต่ไม่ใช่ทำกระบวนการนอกกฎหมาย แล้วมันดังออกไปทั่วโลกครับ แล้วมันจะบอกให้รู้ว่าประเทศไทยไม่ไหวแล้ว ระบบอย่างนี้ไม่มีได้ยังไง ระบบที่ถูกต้องที่สากลยอมรับได้ทำไมไม่มี ไม่เหลือแล้วหรือ ซึ่งเรารักษากันมาเราพัฒนากันมากี่สิบปี แต่วันนี้เพียงเพื่อจะขจัดผมคนเดียว ไม่ต้องแล้วครับ ผมเลิกเล่นการเมืองแล้ว ไม่ต้องห่วง ผมไม่ไปแข่งกับพวกท่านแล้ว ผมขออยู่มีชีวิต อย่างมีศักดิ์ศรีเหมือนคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ รังแกผม ยังไม่เป็นไร รังแกเมียผมลูกผมซึ่งเขาไม่รู้เรื่องเลย แล้วเขาคัดค้านด้วยซ้ำที่ผมเข้าการเมือง เพราะเขารู้ว่าการเมืองมันโหดร้าย แต่ใจความที่ผมเนี่ย รักบ้านเมือง อยากตอบแทนบุญคุณบ้านเมือง ผมจึงได้อาสาเข้าไปท่ามกลางที่ลูกเมียผมคัดค้านและผมขอร้องเขา ว่าเราได้ดิบได้ดีกับแผ่นดินไทยเราต้องตอบแทนแผ่นดินไทยเถอะ นี่คือสิ่งที่ผมได้อาสาเข้ามา แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผม มันเป็นอะไรที่ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดในสมัยศตวรรษที่21มันควรจะเป็นศตวรรษที่15 16นั่น หันหน้าเข้าหากันเถอะครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องที่เป็นผู้สนับสนุนผม ผมคิดว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยมีประชาธิปไตย เมื่อนั้นระบบทุกอย่างมันเป็นนกลไกของมันเองคนที่คิดทฤษฎีประชาธิปไตยเป็นคนที่เก่งมาก เพราะถือว่าประชาธิปไตยนั้นอำนาจทั้งหลายเป็นของปวงชน ปวงชนเป็นคนเลือกตัวแทนของปวงชนแล้วมาทำหน้าที่เพื่อปวงชน ในระบบเองก็มีอำนาจอธิปไตย3สาขา ซึ่งมีระบบถ่วงดุลซึ่งกันและกัน ทั้งนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ แต่วันนี้มันหายหมดแล้วครับ เมื่อท่านจัดการผมได้ขนาดนี้ รีบเลือกตั้งนะครับ ท่านจะเอาใครเป็นรัฐบาล ท่านมั่นใจ ก็ให้ประชาชนเขาพิสูจน์สิครับ เมื่อประชาชนเลือกแล้ว ก็ กำหนดประชาชนเลือกแล้วก็เป็นระบอบประชาธิปไตย ที่เมื่อตัวแทนประชาชนเข้ามาเห็นรัฐธรรมนูญที่ท่านร่างมันไม่เป็นประชาธิปไตยเขาก็มาแก้ไขให้มันเป็นประชาธิปไตย ซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองครับ ปีนี้เป็นปีมหามงคลยิ่ง ท่านที่ทำหน้าที่ตรงนี้ ไม่คิดจะสร้างสมานฉันท์ในชาติ เพื่อถวายพระเจ้าอยู่หัวหรอครับ ท่านทรงพระชนมายุมากท่านทรงเหนื่อยมามากทรงทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญาเพื่อคนไทยมามากแล้ว พวกท่านยัง ไม่สำนึกหรือครับ ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ หันหน้าเข้าหากัน เราคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นครับ ท่านจะเกลียดผมผมก็คนไทย ผมไม่ชอบท่านท่านก็คนไทย ท่านไม่ชอบผม ทุกฝ่ายคือคนไทยหมด เรามัวฆ่ากันเอง ในขณะที่ประเทศอื่น ซึ่งกำลังแย่งตลาดแย่งการลงทุนแย่งการท่องเที่ยวจากไทยเขาหัวเราะเยาะครับ เขาบอกโอ้โหหมูเหลือเกิน แทนที่จะไปแข่งกันก็นั่งทะเลาะกันเอง แล้วการทะเลาะกันเองนี่ก็สะท้อนออกไปทั่วโลกครับท่านอย่าไปคิดว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ในนี้ไม่มีใครท่านปิดข่าวได้ในประเทศไทย แต่ข่าวเมืองนอกมันออกมาหมดนะครับ เห็นแก่ชาติ เห็นแก่ประชาชน ทำถวายพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อย่าเห็นแก่ความสะใจในอารมณ์แต่พวกท่านเลย พอแล้วครับ บ้านเมือง ที่ผมพูดนี่ผมไม่ใช่ว่า ผมจะไม่สู้นะ แต่ผมขอสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรี ผมขอสู้เพื่อรักษาระบบของชาติ ที่ถูกท่าน ปู้ยี่ปู้ยำ ขอให้ระบบที่ดีๆคงอยู่ไว้คู่กับประเทศไทยนะครับ ขอให้ความสามัคคีกลับคืนสู่ประเทศไทยนะครับ หลายท่านที่มีอำนาจวันนี้ ผมก็เป็นคนเสนอแต่งตั้งท่าน ไม่ได้ทวงบุญคุณนะครับ แต่ขอให้คิดแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนร่วมชาติว่า ทำอะไรเพื่อชาติเถอะ ท่านจัดการผมไม่ได้ช่วยชาตินะครับ ท่านจัดการผมเนี่ย ทำให้ชาติเสียหายไม่ใช่เพราะว่าผมป้องกันตัวเองหรืออะไร ผมเชื่อว่าผมสามารถต่อสู้ทาง กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้ เพราะผมไม่ผิด5 ปี 7 เดือนที่ผ่านมาที่ผมทำงานมา ท่านไม่คิดว่าผมทำประโยชน์ให้ชาติเลยเหรอ ท่านคิดว่าผมเป็นโจรเหรอ ท่านถึงทำผมแบบนี้ ผมพร้อมที่จะกลับ ไปต่อสู้คดี แล้วเราเผชิญหน้ากันแบบพี่น้อง พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ด้วยเหตุและผล เพื่อนำความสามัคคีกลับมาสู่ชาติเถอะครับ ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่มีประโยชน์จริงๆ ที่จะทำแบบนี้ แต่หันหน้าเข้าหากันเพื่อชาติดีกว่า ทำถวายพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคล หันหน้าเข้าหากัน ผมพร้อม ไม่ได้พร้อมเพราะเกรงกลัว แต่พร้อมเพราะว่าบางครั้ง ลูกผู้ชาย ต้องกัดลิ้นต้องกลืนเลือดก็ต้องทำ เพราะเราอยู่ในชาติเดียวกัน ลองช่วยคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ คิดไตร่ตรองให้ดี ว่าสิ่งที่ท่านทำไปนี้เพื่ออะไร ชาติได้ไหม แล้ววันนี้ประชาชนเขาลำบากไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ท่านทำดีหรือยัง ที่ท่านกล่าวหาผม 4-5 ข้อเนี่ย ท่านได้ทำดีกว่าผมไหม ถ้าตราบใดที่ท่านยังมัวจ้องล้างผลาญทางการเมือง อ้างอำนาจเก่าอำนาจใหม่ มันตลกครับ เอาตรงๆดีกว่า มาคุยกันอย่างลูกผู้ชาย หันหน้าเข้าหากันเพื่อให้ชาติมันรุ่งเรืองดีกว่า ผมพร้อมที่จะพูดคุย ทุกประเด็น แล้วก็ไม่พูดคุยก็พร้อมจะต่อสู้ทุกประเด็น ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง แต่ขอ อย่าแทรกแซง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่รู้กันครับ ว่าแทรกแซงทุกกระบวนการ กระบวนการยุบพรรคนี่เห็นชัดครับ เป็นการวางพล็อตแทรกแซงมาตั้งแต่ต้น ซึ่งผมถือว่า เรื่องเล็กครับเรื่องยุบพรรคแต่มันเรื่องน่าอับอายไปทั่วโลก ว่าประเทศไทยกำลังเล่นอะไร หลักกฎหมายหายไปไหนหมด ทฤษฎีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไป วิชาเล่มแรกๆของการเรียนกฎหมายมันหายไปไหนหมด ขอให้คิดให้ดีนะครับ แล้ววันนี้คตส.เราต้องการกฎหมายเพื่อป้องกันตัวเอง แน่จริงอย่าขอครับ ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริง เราสู้กันในศาล ถ้าท่านให้ความยุติธรรมกับผมไม่เป็นไร ถ้าท่านไม่ให้ความยุติธรรมกับผมศาลก็ต้องลงโทษท่าน ทำไมต้องเอากฎหมายมาคุ้มครองตัวเอง แสดงว่าเจตนากลั่นแกล้งใช่ไหมถึงต้องการกฎหมายตัวนี้มาคุ้มครองตัวเอง ไม่ต้องขอครับเราถ้าท่านคิดอยากจะแกล้งครับ ท่านก็ต้องพร้อมที่จะสู้ความจริงสิครับ ผมพร้อมจะสู้ความจริง แต่ในที่สุด ผมขอเรียกร้อง การหันหน้าเข้าหากันของคนไทย ถ้าไม่เช่นนั้นปล่อยทิ้งไว้นานกว่านี้ ผมเป็นห่วงครับ หลายคนจะไม่เดือดร้อนครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่กินเงินเดือน จะไม่เดือดร้อนหรอกครับ แต่ว่าคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำที่ครับลำบาก คนที่ทำธุรกิจก็ลำบาก เพราะความน่าเชื่อถือมันหมดเม็ดเงินในบุญในระบบมันหมด มันน้อยลงไปเรื่อยๆและประเทศจะลำบาก และลำบากเที่ยวนี้จะกอบกู้ยากขึ้นด้วยครับ เมื่อก่อนนี้เรายังบอกว่าเอาเราผิดพลาดไป เราไปบอกต่างชาติว่าโอ้เอานะตอนนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วเรายืนบนลำแข้งเราได้แล้วมาช่วยกันลงทุนเรามีศักยภาพดีเขาเชื่อได้ครับ แต่ต่อไปนี้ยากขึ้นครับ เวลาท่านไปบอกกับต่างประเทศโอ้โหประเทศไทยดีอย่างนั้นงี้มีความพร้อมอย่างนั้นงี้เขาบอกโอ้เขาดูฟังแล้วเขาเชื่อมากเลย แต่ถามว่านายกที่มาพูดเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ได้กลับบ้านไหมจะโดนปฏิวัติไหมเนี่ย แล้วท่านจะตอบเขายังไง สิ่งเหล่านี้ผมว่ามันพอแล้ว นะครับหันหน้าเข้าหากันเถอะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นที่ปีมหามงคลนี่แหละ เริ่มต้นทิ้งความสะใจ เราไม่ต้องมาพูดถึงอำนาจเก่าอำนาจใหม่คนไทยด้วยกันทั้งนั้น ใครทำผิดว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่าหาเรื่อง ไม่ใช่สอบสวนหาเรื่อง เอาตรงไปตรงมาเลยมีหลักฐานดำเนินคดีดำเนินคดีให้กระบวนการทำงานไป ให้กระบวนการทำงานไปอย่าแทรกแซง ให้ระบบกฎหมายมันทำงาน เขามีทฤษฎีหมดนี่อาจารย์สอนกฎหมายผมว่าลองวันนี้จะสอนยังไงเนี่ยกฎหมายไทยกับการตัดสินที่ผ่านมา การทำงานแบบคตส.การตัดสินแบบ ตุลาการรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาถามว่าเราจะอยู่กันยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าหันหน้าเข้าหากันเริ่มต้นใหม่ เอาละที่แล้วไปใครเจ็บอย่างผมเจ็บผมก็ยอมรับเจ็บเจ็บไม่เป็นไร แต่ต่อไปนี้ เราเดินให้ถูกต้องได้ไหม เราทำให้ถูกต้องตามกระบวนการได้ไหม ตามหลักสากลที่สากลยอมรับได้ไหม เลิกปิดบิดเบือนข่าวเลิกปิดข่าวได้ไหม เลิกข่มขู่ได้ไหม ทหารน่ะ ไปทำหน้าที่ของทหารเถอะอย่าข่มขู่ประชาชนเลยคนไทยด้วยกันทั้งนั้น พวกเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยมันคนไทย นู่นไประวังพวกแบ่งแยกดินแดนนู่น นะครับขอเถอะครับ หยุดห้ำหั่นฆ่าฟันกันเองได้แล้วสำหรับคนไทย อย่าให้ชาติอื่นเขานั่งหัวเราะเยาะเรา เขาไปไหนกันแล้ว โลกทั้งโลกเขาไปไหนกันแล้วมานั่งทะเลาะกันอยู่ได้ เอาเวลามาแก้ปัญหาของชาติเถอะ ผมไม่ได้ทะเลาะกับพวกท่านเลยนะ ผมอยู่เมืองนอกเนี่ย ก็เพราะผมเนี่ยอยากเห็นท่านทำงานสมานฉันท์ให้ได้แต่ในที่สุดท่านตอกลิ่มปัญหาตลอด ผมก็เคยโทรคุยท่านสุรยุทธ์บอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกพี่ ต้องตบมือสองข้าง เรามาคุยกันเอาไงก็ได้ ผมวางมือทางการเมืองแล้วมาคุยกันเถอะเพื่อให้บ้านเมืองมันเป็นสมานฉันท์ผมจะได้ บอกกับผู้สนับสนุนได้ว่าวันนี้เราหยุดเถอะ ทุกฝ่ายนะไปเลือกตั้งซะ เราประชาชนตัดสินใจงานเป็นอย่างนั้นจบไป แต่วันนี้มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยต้องบอกว่า ขอเถอะ ขอร้องทุกฝ่ายเถอะเราคนไทยด้วยกันจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะ ปฏิวัติก็ดีรัฐบาลก็ดีหลายคนเป็นทหารก็เราเป็นนักเรียนร้อยนักเรียนเตรียมทหารกันมา เราอบรมมาอย่างเดียวกันเลย ให้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน อันวันนี้ เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อชาติบ้านเมืองเถอะ ผมพร้อมเสียสละทุกอย่าง บอกให้ผมวางมือทางการเมืองผมก็วางแล้ว แล้วจะเอาไงต่อ กล่าวหาผมเอาให้มันเป็นตามกระบวนการยุติธรรมสิแล้วผมสู้เองไม่เป็นไร เอาแล้วมีอะไรอีก ยุบพรรคก็ยุบพรรคก็ว่ากันไปเพราะผมก็ไม่วางมือแล้ว111คนก็เล่นการเมืองไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเขาจะดำเนินการต่อก็เป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องของคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องให้มันเป็นกระบวนระบอบประชาธิปไตยครับ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ก็ให้ดำเนินการไปตามระบอบ นะครับอย่าตัดสินใจแทนประชาชนทั้งชาติให้คนทั้งชาติตัดสินใจแทนเราดีกว่า นะครับก็ขอฝากท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายวันนี้ ให้ช่วยกันคิดถึงว่า จะพาชาติรอดอย่างไร ไม่ใช่วิธีนี้แน่นอน วิธีดีที่สุดก็คือ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวมพลังกันเพื่อชาติบ้านเมืองของเราครับขอขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับพี่น้องครับ